สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา เดินชมนกชมไม้ มาเจอกับต้นโพค้างคาวครับ โพค้างคาวสมัยนี้เขา จะนิยมเอาไปทำบอนไซเป็นบอนไซโคดครับ ปลูกไว้ดูโคด ต้นนี้ ฟอร์มสวยครับ โคตรสวย บางคนเขาก็เรียกโพค้างคาวบางคนเขาก็เรียกเสน่ห์นางพิมพ์ เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ครับ ขนาด 2-3 คนโอบก็มี แต่ถ้าเมล็ดที่ปลิวมาตกอยู่บนหินก็จะกลายเป็นไม้แคะแบบนี้ครับ กลายเป็นไม้แคะไม้โขดไม้จิ๋ว ก็พอดีผ่านมาพบมาเจอก็ นำมาแบ่งปันกันชมครับโพค้างคาวหรือว่าเสน่ห์นางพิมพ์ ถ้าเขาออกใบใหม่ๆนี่ใบจะสีแดง ถ้าเอาไปปลูกลงกระถางก็ เป็นกระถางเตี้ยๆปากกว้างๆครับจะดูสวยดี แต่ก็เป็นไม้ห่วงห้ามแล้วนะครับ นี่ก็นำมาให้ชมกันเฉยๆครับไม่ได้เอา ไม่ได้ ว่าถ้าคนที่คิดจะเอา จะต้องมีเครื่องมือมีสกัดมีค้อน แล้วก็เป็นการทำลาย ทรัพยากรธรรมชาติครับ ครับก็นำมาแบ่งปันกันชมครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ